สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูปรีค่ะ
ครูยุ้ยค่ะ
อ้าว
วันนี้เรามาแปลกหูแปลกตากันนิดหนึ่งนะคะเด็กๆ
ค่ะเอ้ยปรีเป็นอะไรเนี่ย
เอ๊ะวันนี้ ต้องนั่งให้เรียบร้อย
เหมือนมีอำนาจไงไม่รู้ปรี
พอมงลงแล้วรู้สึกว่าสวยขึ้น
โอ้ งง อ่า
วันนี้เรานะคะจะมา
ชวนเด็กๆเล่น
กิจกรรมบทบาทสมมุตินะคะ
บทบาทสมมุติค่ะเด็กๆชอบเล่นนะ
วันนี้กิจกรรมประจำวันเนาะ
ใช่เล่นตุ๊กตาเล่นอะไรมาแล้วตอนนี้เราจะเล่นบทบาทสมมุติบางทีก็จะเล่นเป็นคุณหมอเล่นเป็นนางพยาบาลเล่นเป็นแม่
คุณหมอก็ได้ใช่ค่ะตำรวจก็ได้ค่ะ
เล่นเป็นตำรวจเล่นเป็นคุณแม่แต่วันนี้ที่แคบ
ได้หมด ครูยุ้ยกับครูอาลีก็เลยนำเสนอ เจ้าหญิงกับเจ้าชายค่ะ
<laughs> ใช่เฮ้ย
<laughs> เด็กๆมองให้เหมือนค่ะ
มอยเลยนะ
ตอนนี้คุณครูแปลงร่างปลิ้ง
อุ้ยไม่ได้คุณยุ้ยเจ้าชายต้องมีไอ้นี่
เป็นเจ้าหญิงค่ะว่า อะไรคะ
มันซุปเปอร์แมนน่ะ
อุลตร้าแมน
เอาผ้าขนหนูก่อนเอาผ้าขนหนูก่อน
ค่ะ
จึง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 
ครูอาลีจะแปลงร่างค่ะแต่นั้นแท
อ่า
นครูอาลีจะบินแล้วค่ะ
พระ ไม่ใช่พระราชา
อ๋อไม่ใช่เหรอคะ อ๋อเป็นราชานะคะ
พระราชา
ครูยุ้ยเป็น
วันนี้
queen ครูอาลีเป็น queen เช่น king อะ
ฮะคิง
king นะคะ
เนี่ย
การเล่นบทบาทสมมุติก็ง่ายๆนะคะ
ไม่รู้เอายังไงว่ามา
ง่ายๆง่ายๆใช่ไหมคะ
<laughs> ใช้ราชาศัพท์ด้วย
เราจะใช้ไม่ค่อยถูกค่ะกลัวพูดผิดค่ะ
<laughs> วันนี้นะครูปรีจะเป็นคิงแล้วก็ให้ครูยุ้ยเป็นควีน
เป็นควีนค่ะ
ในหนังสือนิทานจะมีเจ้าหญิง
เจ้าหญิงเจ้าชายค่ะ
เจ้าชายเจ้าชายเจ้าชายก็มีเอาผ้าขนหนูเตรียมไว้เลย
มีนิทานเยอะแยะเลยนะคะเรื่องเจ้าชายกบก็มีนะคะ
<laughs> จ้า ใช่ค่ะนี่
เด็กๆสามารถ
แล้วก็อะไรนะเจ้าหญิงนิทรา
เด็กๆส่วนมากเขาจะมีชุดเจ้าหญิงกันแล้วล่ะครูอาลีเพราะเขาจะมีชุดเอลซ่าชุดอะไรของเขานะคะ
มีเจ้าหญิงเจ้าชาย ใช่ค่ะ ใช่ใช่มีไม่มีไม่ได้ต้องมี
ส่วน เด็กๆสามารถใช้จินตนาการของเด็กๆนะคะอยากเล่นอะไรอยากแปลงร่างเป็นอะไรเด็กๆก็เล่นได้เลยนะคะตามจินตนาการนะลูกนะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ อ่า ถูกต้อง
ของเล่นของเด็กๆก็สามารถนำมาประกอบในการเล่นได้ด้วย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์ตุ๊กตานะคะสัปดาห์นี้เราขึ้นสัปดาห์ใหม่แล้วนะคะเรียนรู้เกี่ยวกับการเล่น
อ่า
บทบาทสมมุตินะคะเหมือนเด็กๆเล่นเป็นคุณพ่อเล่นเป็นคุณแม่อย่างเงี้ยนะคะ
นี่เล่นเป็นบาสมมติ ใช่แล้ว
วันนี้เรามีกิจกรรมเสริมค่ะ
ว่า อะไรหรือหญิง
เดี๋ยวชวนพระราชา
ว่าไป
ไปทดลองวิทยาศาสตร์กัน
ทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องอะไรหรือเจ้าหญิง
ทดลองวิทยาศาสตร์กันเพคะ
ได้เลยเจ้าหญิงอ้าว
เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าวันนี้เจ้าชายกับเจ้าหญิงมีอะไรมาให้เด็กๆทดลองอีก
จะมาให้ เจ้าชายน้อยแล้วก็เจ้าหญิงน้อยของเราได้ทำกันเอาซะเลยอ้าวเจ้าหญิง
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะอุปกรณ์นะคะ
เดี๋ยวป้าลีไปหาเอ้ยเดี๋ยวพระราชาไปหามาให้
เดี๋ยวอ่านค่ะรอสักครู่นะคะ อุปกรณ์ขวดน้ำค่ะ สีค่ะ และขาดไม่ได้เลยคือน้ำมันพืชนั่นเองนะคะ ขวดน้ำนะคะเราเติมน้ำประมาณนี้นะคะเด็กๆคุณครูเติมมาเรียบร้อยแล้ววันนี้เราจะมาทดลองคลื่นใต้น้ำกัน
เรื่องอะไรเจ้าหญิง
คลื่นใต้น้ำค่ะ
คลื่นใต้น้ำมันเป็นอย่างไร
เราวิธีการทำนะคะเราก็เติมน้ำลงไปนะคะค่ะแล้วก็ใส่สีผสมอาหารค่ะ
เติมน้ำลงไป
ให้ครัวรีใส่นะคะเอาให้เจ้าชายใส่
เพื่อ
เพื่อทำให้น้ำเป็นทะเลนะคะ
ให้มันเห็นชัด แล้วให้เห็นชัด
น้ำทะเลสีอะไรคะเด็กๆสีฟ้า
สีฟ้า
ค่ะให้หนึ่งใส่จะเป็นสีฟ้าเข้มนะคะ
โอ้โห ปิ้ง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  โอ้โห
จริงๆก็ใส่นิดนึงก็ได้นะคะอย่าใส่เยอะใส่เยอะจะเป็นสีครามเหมือนฝนตกนะคะ
ค่ะ <laughs> เยอะไปหน่อย
เด็กๆใส่ 1-2 หยดก็พอนะคะจากนั้นนะคะเราเขย่าให้สีกับน้ำเข้ากัน
ค่ะ นั่น
และเติม
เติมอะไรคะคุณยุ้ย
ค่ะหัวใจสำคัญค่ะน้ำมันพืช
น้ำมันพืชค่ะ
น้ำมันพืชหาได้ที่ไหนคะครูอารี
ในครัวค่ะ
ในครัวนะคะลูก ถ้าเด็กๆกรอกไม่ถนัดเด็กๆใช้กรวยหรือบอกคุณพ่อคุณแม่ให้คุณพ่อคุณแม่ประคองมือจับนะคะกรอก
คุณยุ้ยคุณยุ้ย
คะเด็กๆสังเกตนะคะ
สังเกต
เด็กๆเห็นอะไรคะ
เห็นไหมคะเด็กๆขยับไปไหมขยับไปใกล้ๆไหม
อะไรมันลอยขึ้นมาลูก เด็กๆเห็นไหมคะ
เอาคุณยุ้ย
เด็กๆสังเกตเห็นอะไรคะในขวดน้ำอะไรมันอยู่ข้างบนคะลูก
ฮะ
น้ำมัน
น้ำอะไรคะ
น้ำมันนั่นเองนะคะถูกต้องค่ะน้ำมันมันลอยอยู่ข้างบนใช่ไหมคะ
มันแบ่งชั้นกันคุณยุ้ย เพราะอะไรเนี่ย
เอ๊ะ
เดี๋ยวอ๋อเห็นชัดๆเลยนะ
ค่ะเดี๋ยวปิดฝาด้วยนะคะลูก
โอ้โหเห็นชัดมากเลยคุณยุ้ย
วันนี้
โอ้โหเห็นอย่างชัดมากเลยอ่ะเนี่ยแบ่งกันเลยเห็นไหม
เห็นไหมคะด้านบนเป็นน้ำมันสีอะไรคะ
เห็นไหม สีเหลืองค่ะ
สีเหลืองส่วนด้านล่างเป็นน้ำผสมสีผสมอาหารนะคะสีอะไรคะลูก
สีฟ้า
สีฟ้านะคะเอ๊ะเราจะมาเล่นกันยังไงเอ่ยขึ้นใต้น้ำนี่นะคะเด็กๆเราก็ตะแคง 2 3ปุ๊บ
เดี๋ยวลองดูสิ หนึ่ง สวยมากสวยมาก โอ้โห
เด็กๆก็ทำเป็นคลื่นอย่างนี้นะลูกนะ
สวย โอ้ยสวยมากเลยคลื่น
เด็กๆจะเห็นน้ำมัน
อ๋อ
มันลอยอยู่ข้างบนใช่ไหมคะลูก
เห็นไหมคะ
เราค่อยๆแกว่งเดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆนะคะ
โอ้ยสวยมากคุณยุ้ยโอ้โหขึ้นใต้น้ำ
ค่ะอันนี้เขาเรียก
มีน้ำมันอยู่ข้างบน
คลื่นใต้น้ำนะคะ
มีน้ำสีฟ้าอยู่ข้างล่าง
ใช่ค่ะ
เพราะอะไรถึงเป็นเช่นนี้ครูยุ้ย
เอ๊ะครูอาลีช่วยสรุปหน่อยได้ไหมคะว่าทำไมเนี่ยน้ำมันมันถึง
น้ำมันก็เป็นน้ำน้ำทะเลเนี่ยนะน้ำผสมสีก็เป็นน้ำน้ำมันก็เป็นน้ำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ทำไมมันถึงได้แบ่งชั้นเพราะอะไร
เพราะว่าน้ำน่ะมันมีอะไรคะครูอาลี
มวล
มวลของน้ำที่หนักกว่า
หนักกว่า
เลยอยู่ด้านล่าง
ค่ะแล้วน้ำมัน
น้ำมันมีมวลที่เบากว่าก็เลยลอยอยู่ข้างบนนั่นเอง
เบากว่า อยู่ข้างบน เท่านั้นเอง
เท่านี้ค่ะทดลองวิทยาศาสตร์
โอ้โห
ง่ายๆไม่ยากเลยเด็กๆสามารถทดลองได้ที่บ้านเลยนะคะ
นะ ได้เลยค่ะ
เราจะได้เรียนรู้ด้วยว่าคลื่นใต้น้ำเนี่ยเวลาอยู่ใต้น้ำมันลักษณะมันเป็นยังไง มันก็จะเป็นคลื่นอย่างนี้เลยนะลูกนะ
สวยงามสวยงามสวยงาม
เขาเรียกคลื่นใต้น้ำในขวดจิ๋ว
โอ้ สวยงามนะคะเด็ก
ค่ะเด็กๆนะคะไปร่วมทดลองกับคุณพ่อคุณแม่แล้วส่งคลิปมาให้ครูวลีที่ห้องครูวลีนะคะของห้องครูยุ้ยก็
ๆค่ะ ค่ะ โอ้โห
ส่งมาอะไรกลุ่มห้องครูยุ้ยเอามาอวดกันบ้างนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะกิจกรรมทดลองวิทย์จบแล้วนะคะคลื่นใต้น้ำเดี๋ยวเราไปต่อกิจกรรมและเคลื่อนไหวกันค่ะ
จบแล้วค่ะขึ้นใต้น้ำ ค่ะ
วันนี้เราสวยสวยทั้งคลิปเลยค่ะ
สวย
<laughs> มงลงตลอดเลยค่ะ
<laughs> มองลงตลอดนะ
เอ๊ะเห็นดอกไม้เต็มศีรษะขนาดนี้เราจะมาทำอะไรคะเอ๊ะครูลีทำท่าแปลกๆค่ะครูลีเป็นอะไรคะครูลี
อุ้ย ไม่รู้ เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ค่ะคุณยุ้ย
วันนี้เราจะมาระบำชาวเกาะ
เอาละอุ๊ยตายนี่ไม่รู้ตัวอะไรนะเนี่ย
ระบำชาวเกาะพร้อมประกอบนะคะอะไรคะเนี่ยมงกุฎเรานะคะ
ค่ะ อ่า
เด็กๆสามารถเต้นไปพร้อมคุณครูได้เลยนะคะลูกนะจะได้ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงเคลื่อนไหวร่างกายเรานะคะ
ค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยัง
พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
รำระบำชาวเกาะไพเราะสนอจับใจ สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นรำระบำชาวเกาะไพเราะสนอจับใจ สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่น รำระบำชาวเกาะไพเราะสนอจับใจ สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นรำระบำชาวเกาะไพเราะสนอจับใจ สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่น
มีท่าจบนะมีท่าจบนะ
รับชมวิดีโอใหม่ๆได้ก่อนใครที่
ไม่ ก็จะมงล ลงนี่ไม่รู้เป็นไรนะ
มงลงตลอดเลยค่ะ
เด็กๆเด็กๆต้องทำที่สวมศีรษะเลยนะคะแล้วเด็กๆจะเก่งขึ้นนะ <laughs>
ค่ะ เด็กๆจะได้เคลื่อนไหวประกอบอุปกรณ์เหมือนคุณครูนะคะลูก
โอ้ มงลงแล้ว องลงเลย
องลงเลย
<laughs> เอาต่อไปเพลงอะไรอีกดี
เมื่อกี้เราระบำชาวเกาะ
ชาวเกาะ
นี่เราไปทะเลดีไหมคะครูอาลีชวนเด็กๆไปเที่ยวทะเลกันค่ะ
จ้าได้ค่ะ ได้เลยค่ะ
ไปเที่ยวทะเลทิพย์กันค่ะลูก
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างในทะเลเด็ก
ในทะเลนะคะมีปลาลูกเด็กๆทำท่าปลานะคะ
ๆ มี
หอย
หอย
ปูเอามือชนกันปึ้
ปู ปึ้งงี้กล้ามปู
งปู ทะเลนะคะ
ทะเลสีอะไรพี่ยุ้ย
สีฟ้าค่ะ
รสชาติเป็นไง
เค็มปีค่ะ
อุ้ยตายแล้ว <laughs> เมื่อกี้เราทดลองไปแล้วใช่ไหม
ไปเที่ยวทะเลกันเลยค่ะ
เราไป ไป โอ้ทะเล
โอ้ทะเล
แสนงามแสนงามแสนงาม
ฟ้าเขียวครามสดใส
สดใส สดใส
มอง
มองเห็นเรือใบ เรือใบ เรือใบ
แล่นอยู่ใน
แล่นอยู่ใน ทะเล
ทะเล
ทะเล ทะเล
หาดใสงาม
ใสงามเห็นปู เห็นปู เห็นปู
ดูสิดูหมู่ปลา
หมูป่า หมูป่า
กุ้งหอยนานา
นานา นานา
อยู่ในท้องทะเล
ทะเล ทะเล
โอ้ทะเลแสน
แสนงามแสนงามแสนงาม
ฟ้าเขียวครามสดใส
สดใส สดใส
มองเห็นเรือใบ
เรือใบ เรือใบ เรือใบ
แล่นอยู่ใน ทะเล
ทะเล ทะเล
หาดใสงามเห็นป
ปู
ู
เห็นปู เห็นปู
ดูสิดูหมู่ปลา
หมูป่า หมูป่า
กุ้งหอยนานา
นานา นานา
อยู่ในท้องทะเล
ทะเล ทะเล
เย้
โอ้โห
โอ้ยตบมือให้ตัวเองเลยค่ะเก่งมากๆเลย
เที่ยวเกาะเที่ยวทะเล
เที่ยวเกาะเที่ยวทะเลแล้ว
ไปไหนอีก
ไปไหนกันดีคะครัวลีชวนเด็กๆไปเที่ยวไหนกันดีคะ
ไปไหนดีไป ไปเที่ยวไหนดีเด็กๆฮะ ไปไหนกันฮะ
ไปเกาะแล้วไปทะเลแล้วลูกเด็กๆอยากไปไหนคะ
ไปไหนไปไหนไปไหน
เดี๋ยวคุณครูจะพาไปเที่ยวทะเลทิพย์ค่ะลูก
ทะเลทิพย์เอาไป
ทะเลทิพย์ทะเลทิพย์ไปเมื่อกี้แล้วค่ะ
ไปแล้ว
ไปมาแล้วค่ะ
ต่อไป เอาฉันคือเมฆไหม
เมฆเหรอคะ
มาให้เห็นมีทะเลแล้วก็เห็นเมฆด้วย
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า
อยู่ ลอย
ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดมาจากไอน้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดมาจากไอ้น้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ แจ้
ตบมือให้ตัวเองอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ได้ ไหม
กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะส่งเสริมให้เด็กๆเนี่ยได้พัฒนาทางด้านร่างกายนะคะลูก
ค่ะ ค่ะ
เด็กได้มีร่างกายที่แข็งแรงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีอารมณ์ที่ดี
แจ่มใสค่ะ
ค่ะกิจกรรมวันนี้นะคะจบลงแล้วนะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะเด็กๆเด็กๆสนุกไหมคะครูลีถามสนุกไหมคะลูก
จบแล้วค่ะ เด็กสนุกไหม สนุก สนุกนะสนุก ดูแลตัวเองด้วยนะเด็กๆนะสุขภาพแข็งแรง
ดูแลตัวเองด้วยนะคะล้างมือบ่อยๆสวมแมสด้วยนะคะแล้วก็เว้นระยะห่างด้วยนะ
ค่ะ ค่ะแล้วเจอกันอีก
แล้วเจอกันใหม่นะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย